ไม่ค่อยดีครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับมันจะมีถุงยังชีพคนนะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ยายแข็งแรงแข็งแรง
ครับ เดี๋ยวไป
ครบรอบนะครับต้อง60ต้องคุณนายพ่องนะฮะ
มองไม่เห็นครับ
โอ้ย สวัสดียาย
ครับ
ก็เป็นอย่างฮะกำนันก็ขอบคุณกำนันด้วยนะครับนี่กำนันคนหน่วยอายุ48เองนะครับยายพักผ่อนนะครับเนาะยายเนาะ
สวัสดีครับ
ไปก่อนไหนยาย
ครับแข็งแรงครับสวัสดีครับ
สมองตีบ
ครับ แล้วก็แฟนแกก็เสียชีวิตกับเส้นเลือดเหมือนกัน วาวแกกลับไปมาก็เข้าไปเถอะ
แล้วกินข้าวยาใดอะครับอะไรครับ
กินข้าวนั่นลูกอยู่ดอน
ได้กันคุณน่ะนั่นคุณ มีเทคมีทุกจังหวัดเป็นบ้านยายมือลงนะครับยายมือลงนะครับ อันนี้มีข้าวสารนะนี่ยายอยู่กี่คนเนี่ยครับ
อยู่สองคนกับหลานครับ
โอ้
แต่นี่เป็นครอบครัว
เนี่ยฮะ <laughs> เนาะยายเนาะ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ ยายกลางวันก็อยู่คนเดียวโอ้มาเป็นอย่างฮะ
ยังเดินได้ไหม
ครับเดินได้ครับ ก็ทำกับข้าวเอง